ครับคุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณพ่อพามาสำรวจโบราณสถานที่ไหนครับพ่อ
ที่บ้านโคกกระดี
บ้านโคกคดีนะครับตำบล
ตำบลบ้านบัว
ตำบลบ้านบัวอำเภอ
อำเภอเมือง
เมืองจังหวัดบุรีรัมย์
จังหวัดบุรีรัมย์
นะครับชาวบ้านเรียกพื้นที่ตรงนี้ว่าอะไรครับพ่อ
เขาเรียกว่าปราสาท
อ่าปราสาท
ปราสาทหิน
อ่าปราสาทหินโคกวัดเนาะ
เออ
อ่าเดี๋ยวชาวบ้านเดี๋ยวคุณพ่อจะพาเข้าไปชมนะครับพาคุณพ่อพาไปชมครับ แอดมินสืบทราบจากอ่าช่อง อ่าหลาย ๆ ช่องทางนะครับทางสื่อโซเชียลว่าพื้นที่ตรงนี้มีการพบหลักฐานเป็นศิลาแลงนะครับ
ครับ
ก็เลยอ่าเข้ามาสำรวจนะครับ สัมภาษณ์แล้วก็อ่าเจอคุณพ่อนะครับ คุณพ่อที่มีบ้านอยู่ด้านหน้านะครับ
ครับ
อ่าด้านหน้าก็คืออยู่ตรงนู้นนะครับ
อืม
อ่าอยู่ตรงข้ามนะครับ แล้วก็ได้อ่าชวนคุณพ่อนะครับ พาเข้ามาชมเดี๋ยวคุณพ่อพาเข้าไปชมโบราณสถานนะครับ
อืม
ปัจจุบันโบราณสถานแห่งนี้นะครับ เป็นเนินดินนะครับ ไม่สูงมากนัก มีคูน้ำคันดินอ่าขออภัยนะครับ มีคูน้ำล้อมรอบนะครับ แต่แล้วก็อ่าปัจจุบันอยู่ในสภาพตื้นเขิน เออ เรามาเจอแล้วนะครับ
อืม
อันนี้ศิลาแลงโบราณใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ครับ
อ่าศิลาแลงโบราณ ถูกเคลื่อนย้ายมาที่ไหนไหมพ่อหรือว่าเจอที่นี่ครับ
เจอที่นี่เลยครับ
เจอที่นี่เลย อันนี้นะครับ ชาวบ้านเรียกว่า โคกวัดนะครับ อืมพื้นพื้นที่บ้านโคกคดีนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชม เดี๋ยวคุณพ่อพาไปชมศิลาแลงตรงนู้นเนาะโอเค ตามมาเลยครับ วันนี้บรรยากาศก็สลับทั้งแดดทั้งอ่าร่มนะครับ <laughs> กลัวมีฝนตกมาก่อน แต่ก็ยังดีที่ว่ามีแดดช่วงเช้าอยู่นะครับ เราต้องรีบทำเวลานะ
นี่ตรงนี้
ตรงนี้ใช่ไหมครับพ่อ
อืม
อ่าโคกวัดนะครับ ตรงที่แอดมินกับคุณพ่อยืนอยู่ตรงนี้นั่นก็คือพื้นที่ตรงกลางของเนินเลยนะครับพ่อ
ครับ
อ่าแล้วก็มีคูน้ำล้อมรอบนะครับ
ตรงกลาง อืม
ศิลาแลงรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นก้อนรูปทรงสี่เหลี่ยม ซึ่งก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นโบราณสถานศิลปะขอมนะครับในราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก สิบเจ็ด นะฮะซึ่งนิยมใช้วัสดุศิลาแลงในการก่อสร้างเป็นฐาน ในส่วนในส่วนของตัวองค์ปรางนะครับ ได้หักพังทลายลงมาแล้วนะครับพาคุณพ่อเราพาไปชมอยู่ที่ด้านรอบๆบริเวณนะครับ อันนี้ถ้าใครอยากได้อยากเข้ามาชมนะครับ สามารถเข้ามาชมได้นะครับ แต่ว่าถ้าหาเพื่อนมาด้วยสักคนได้ก็คงดี <laughs> แต่ว่าวันนี้แอดมินมามาคนเดียวนะครับ ก็เลยเข้ามาถ่ายทำรายการคนเดียวก็เลยชวนคุณพ่อเข้ามาด้วยนะครับ เพื่อพามาชมจุดต่างๆนะครับ บริเวณต่างๆ ก็ยังมีศิลาแลงหล่นกระจายรอบๆบริเวณเนินนะครับ เห็นไหมก้อนศิลาแลงก้อนใหญ่มาก รูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้คือคูน้ำโบราณเก่าไหมครับพ่อ
แต่ก่อนมันลึก ไม่ลึกเท่านี้เขา
อ๋อ
เจ้าของที่เขาเอาแมคโครมาขุด
ครับครับครับแต่ก็เป็นแบบมาสระล้อมรอบเลยเนาะ
เออเป็นแบบแบบนี้นะ
เป็นรูปตัวยูนะครับ
ล้อมรอบนี่เลย
บริเวณโดยรอบก็เป็นพื้นที่ครอบครองของราษฎรนะครับห่างออกไปก็จะเป็นที่ตั้งของ อ่าเทศบาลหรืออบตครับพ่อ
เทศบาล
เทศบาลเนาะแล้วก็มีสระน้ำที่ชาวบ้านเรียกว่า
หนองบัว
สระหนองบัวนะครับแล้วก็เป็นชื่อของตำบลนี้ด้วยนะครับกลุ่มชาติพันธุ์ที่อพยพมาตั้งบ้านเรือนกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ตรงนี้เป็นกลุ่มชาติพันธุ์อะไรครับพ่อ
สองบัว ครับ เขมรครับ
เป็นคเมถิ่นไทยเนาะ
เขมร
คเม <laughs> เขมรถิ่นไทยนะครับอ่ะทักทายเป็นภาษาเขมรหน่อยครับพ่อ
เออ
จุงกะเหรอพ่อ
จูกะ ถ้าใคร
<laughs>
ภาษาเขมรก็ ฟังรู้ไหมเรา <laughs>
<laughs> รู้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 บ้างเป็นบางคำนะครับอันนี้กลุ่มชาติพันธุ์เขมรนะครับแม้ใกล้ตัวของจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยไม่ใช่จะมีแค่กลุ่มชาติพันธุ์ลาวอย่างเดียวแต่ก็มีกลุ่มชาติพันธุ์เขมรนะครับบางหมู่บ้านก็อาจจะเป็นกุยด้วยนะพ่อเนาะ
ครับใช่
อ่าสลับกันไปนะครับ โอเควันนี้ก็พาท่านผู้ชมทุกท่านมาร่วมย้อนรอยชมโบราณสถานโคกวัดบ้านโคกคดีนะครับตำบลบ้านบัวอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เพียงแค่นี้ครับคุณพ่อบอกลาแฟนเพจนะครับพ่อ เจอกันใหม่นะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับขอบคุณครับพ่อ
อ่า สวัสดีครับ